สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการ backup ข้อมูลนะครับ ให้เข้าไปที่โดเมนครับ เลือกโดเมนที่ต้องการ backup ครับ ให้เลือกที่ Backup Manager ครับ คลิกที่ Backup ครับ ให้ตั้งค่าตามที่ต้องการครับ เสร็จแล้วกดโอเคครับ ก็จะได้ข้อมูลที่ Backup มานะครับ ต่อไปจะเป็นการ backup ตามกำหนดการนะครับ ให้คลิกที่ Schedule นะครับ ตั้งค่าเวลาที่ต้องการครับ แล้วกด Apply ครับ เสร็จแล้วคลิกโอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการ backup ข้อมูล ขอบคุณครับ